จากมหกรรมรวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษานะครับ เราไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆของทางสำนักงานกศนกันครับ เริ่มต้นกันแล้วนะครับ กับการแข่งขันรอบคัดเลือกสุดยอดกศนซึ่งเป็นการแข่งขันตัวแทนของแต่ละภาค เพื่อก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งปีนี้เริ่มต้นกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นภาคแรก ซึ่งมีทีมเข้าแข่งขัน หก ทีมด้วยกัน และบัดนี้นะครับได้คัดเลือกเหลือ สาม ทีมสุดท้าย จะเป็นทีมใดบ้างเราไปติดตามชมกันได้กับรายงานพิเศษกับคุณสุภัตราได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ทีมข่าว ETV ของเรามาเกาะติดสถานการณ์การแข่งขันสุดยอดกศนค่ะ เวทีแห่งศักดิ์ศรีของผู้กล้าปีสองนะคะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำร่องค่ะ และปีนี้เราจะได้ทีม สาม ทีมที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจะเป็นทีมในนั้น เราจะติดตามจากการแข่งขันในชั่วโมงต่อไปค่ะสำหรับตอนนี้เราจะไปติดตามรายละเอียดการจัดงานในครั้งนี้ของปีสองค่ะ จากท่านเลขาธิการกศนค่ะ
ครับสำหรับสุดยอดกศนในปีที่สองนี่ผมก็เชื่อว่าความพร้อมของนักศึกษาที่ทราบวัตถุประสงค์ในการที่จะจัดงานเพื่อให้โอกาส พัฒนาตัวเองโดยเฉพาะได้มีความสามารถที่จะแสดงออกความสามารถพิเศษนะครับ เขาได้เตรียมพร้อมเป็นระยะเวลามาเป็นปีหลังจากที่แข่งขันปีที่แล้วแล้วคนไหนที่ไม่ชนะหรือว่าคนไหนแพ้ก็ได้ไปฝึกซ้อมล่วงหน้า ในปีนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องความสามารถพิเศษโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเป็นหลักนะฮะเพราะถือว่าการศึกษาตลอดชีวิตเป็นหน้าที่ของสำนักงานกศน ซึ่งสุดยอดกศนนั้นเป็นการให้โอกาสนักเรียนนักศึกษาที่อายุแตกต่างกันมาเรียนได้ทุกรูปแบบนะฮะรูปแบบในการจัดการศึกษาก็มีหลายแบบต่อไปเนี่ยนะโดยเฉพาะการเรียนประถมมต้นมปลายแบบ จัดการเรียนการสอนแบบกศน แล้วก็การเทียบระดับการศึกษาขั้นสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็มีการศึกษาทางไกลนะฮะทั้งสามอย่างนั้น ประมวลในการที่จะมาจัดกิจกรรมให้เกิดขึ้นบนเวทีต่อมารุตนะครับ ทั้งห้าท่านที่เป็นกรรมการในวันนี้มาต้อนรับและให้กำลังใจนะครับกับชาวกศนทั้งภาคอีสานทั้งยี่สิบจังหวัด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับความร่วมมือจาก
เกรียงไกรของชาวกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าอยู่บนเวทีก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปร่วมเชียร์พร้อมๆกันนะคะกับหกทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะสามทีมสุดท้ายที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศจะเป็นทีมใดนั้นเราติดตามกันเลยค่ะ
ไปสู่สากล ในเด็กนะคะ
สุดยอด
หนูไม่ได้วางตาเลย
ผู้ชายทุกคนข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้าและอยู่ข้างหลังทุกคนต้องฟังผมพูดสักนิดที่สุดในชีวิตคือการศึกษาคือเร่งรีบมาใฝ่หาความรู้จึงมาทูอยู่แต่กับบ้านชีวิตกี่ทางเรื่องการศึกษาอย่านั่งเฉยๆให้เสียเวลามาพัฒนาเข้าสู่อาเซียนมาตรฐานเรื่องการศึกษ อย่าให้น้อยหน้าประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รอบเป้าหมายให้มีฮับแบบสิบชาติอาเซียนรวมกันเป็นหนึ่งเราต้องคำนึงถึงวันข้างหน้าเข้ามาการสื่อภาษาทุกเรื่องสำคัญภาษาอังกฤษทุกตาอยู่ได้ไว้คอยทำได้เป็นสิ่งสายใหญ่ห่วงใยเสมอให้รักอยู่ได้รักเสมอหมดทั้งดวงใจ สวยไอ้เมื่อไม่อยากเรียนโอกาสดีอยากให้ท่องอ่านแค่หน้าก็คุณค่าเพียงแต่กี่กว่า มีตัวอย่างไว้กันปรึกษาคุณครูประสบการณ์อดสู้จบมามีงานทำตัวผมนี่ก็เป็นหมอลำมีทั้งงานทำร้องลำและก็เรียนการศึกษานี้ตลอดชีวิตเป็นมิตรตลอดชีพตลอดกาลไปขอบคุณอาจารย์ได้ใช้อยู่ใช้อยู่โจกันแล้วแนวในกันชีวิตเท่าชีวิตพ่อเมื่อรุ่นย่ำเมื่อชนะกับย่ำเข้ามาเองเบิกถ้ากินบ่มีสินบ่มีวินมีวิ่งหกสิบปีบ่ขาดบอกขาดความนั่งก็บอกสูงก็เชื่อผมสบายแต่เชื่อผม พวกเราเรียนกันหาหรือไม่อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้สบายในโลกออนไลน์คุณไม่ก็คุณมีแต่ผู้บอกก็ยังเรียนเลยนี่แท้เสมอคนดีนะคนดีนะ อุบลราชธานี สวยสวยพี่น้องฟังสวย สาวสมอยผู้หูจักบัตรกระส่วนขึ้นหอ นี่หรือการศึกษาตลอดชีวิตจังซี่ก็ว่าสวยเมื่อพี่น้องเด้อ
สงสารแม่ตั้งแต่บุญเคยถนอมกอมเกี่ยงยุ่งหินบอกให้ตอมเลี้ยงน้อง เคยไปเปียกความลูกน้อย ป้อนเคยหน่วยแล้วกินปลา บัดว่าเจ้าใหญ่มา ได้รำเรียนคือเจ้าอัน เจ้าหัวลงบัดหมูโท มาเว้า เจ้าหลงผิดน้ำเขา ตัวเจ้าสับใจง่าย ลาชายเอ้ยเมียได้มาเสียใจ เจ้าน้องมาตีขาจนว่าลมป่วยลง ความหวังแม่ขาดฟุ้ง จนอ่อนแสนเหลือเจ็บเจ้าติดพวงน้องกินยา ดื่มสุราสักคำใด วิญญาณเมียมาห้องให้ เมียสุดแสนเสียใจ ย้อนว่าลูกเจ้าทำสัว สัญญาไว้เจ้ากระตัว เจ้ามามัวตั้งแต่เรียนก็เลยผิดเป็นบอนเรียน จนเจียนเวลาทาย ลูกสำนึกบัดเมื่อสายมาคิดได้ให้โอ้โอเอา ลูกน้ำตาพังยาว คิดเห็นคำแม่เราได้นอนโอ้ทุกข์ใจได้นอน อยากน้ำตาลูกชายน้องมาน้องแก้ม ได้ตั้งแต่เดียวแน่ ทางใดใด เป็นเที่ยวทอง ลาชายเอ๋ยลูกสิใหม่มันความสมัครเรียนแต่มือนี้สิมีหม่องบอนบ่นอง พอดีก็สนได้ ประกาศเป่าชวนมาเรียน บ้านหนังสืออัจฉริยะแม่นสวย ลูกได้เรียนสมใจฟัง ชายได้มีความหวังได้เรียนศิลป์จนทวนที ลาชายเอ๋ยลูกเรียนจบปริญญาตรีสมที่แม่คาดไว้ สมหวังแล้ว ลาแม่เอ๋ยโอ้ยเด้น้อง เด้อคำเอ๋ย
ดูท่าที่เรียว แซ่ซอยด้วยความสง่า ดูมีคุณเรียนไม่ไกล ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีแม้ความมั่นใจ พอสอ มีทุนใช้จ่ายแต่ใจไม่เคยจะท้อ กลับความคืนคง ลับจมจนเสียโอกาส ชีวิตที่เคยพลั้งพลาด จะพึ่งคุณกศน ได้อ่านได้เขียน ได้เรียนสมใจเฝ้ารอ ใจที่เคยแห้งหอ ได้เรียนตามที่ต้องการ เรื่องการเรียนไม่มีคำว่าสาย เราเรียนตลอดชีวิตได้ ขอใจมัน มุ่งสู่จุดหมายอ่านเขียน เรียนได้ทุกเวลา ฝากความคิดถึง ล่องลอยไปในอากาศ ถึงคนที่เคยพลั้งพลาด ไปจุดไว้ลูกเลย ที่กศน หากแค่รอถึงวันลงเอยจะยืนอย่างทรนง เราเรียนตลอดชีวิตได้ ขอใจมัน มุ่งสู่จุดหมายอ่านเขียน เรียนได้ทุกเวลา
สุดยอดกศน ได้รับรางวัลระดับจังหวัดมา ผมก็เลยจะมาขอขอบคุณคุณครู ผมคงไม่ได้มาถึงจุดนี้ครับ
แค่เห็นความสำเร็จ
ความรู้คือแสงทอง กศนเพื่อปวงประชา หวังสร้างศรัทธา ประชาให้มีความรู้ อ้อมแขนแห่งรักยังคอยอุ้มชู เคียงรอปวงประชา
นี่คือทีมที่หกของเรา โอ้โห
มันมันผมว่าการการการต่อยอดเนี่ยมันมีทุกปีอยู่แล้วนะครับถึงแม้เราไม่ได้กิจการจัดการอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องประชาชนหลายๆคนน่ะ เติบโตมาจากจากครอบครัวจากจังหวัดจากจากอำเภอตำบลเนี่ยคือมันไม่มันไม่เท่าเทียมกันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่จะมีโอกาสการการได้เรียนเนี่ยคือจะน้อยมากเพราะฉะนั้นกศนเข้ามาในตรงนี้มีบทบาทมากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมผมได้เรียนจากปีที่แล้วนะครับที่เรามานั่งเป็นคณะกรรมการเนี่ยแล้วก็ปีนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันมันดีคนละอย่างกันอย่างปีที่แล้วเนี่ยโอเคปีแรกเพราะฉะนั้นการการเตรียมตัวเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ที่สุดยอดจริงๆนะฮะเพราะปีที่แล้วมันมันไม่มีมันไม่มีตัวอย่างมันไม่มี ทีมไหนที่แบบเคยเคยมาดูหรืออะไรคือต้องสู้กันเองมาปีเนี้ย คนที่มาแข่งขันเนี่ยจังหวัดต่างๆมาแข่งขันเนี่ยจะรู้เลยว่าปีที่แล้วก็ทำอะไรมาบ้างเตรียมตัวอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาต่อยอดกับปีนี้เหมือนกันแล้วแต่ปีนี้เนี่ยก็มีบางบางทีมที่ที่รู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดเรานั่งดูแล้วแบบเออแต่มีเสียดายว่าบางทีมเนี่ยเอาแต่ละอย่างมาผสมผสานกันแต่มันไม่ได้เข้ามาเนื้อเนื้อหาเดียวกันกับกศน เสียดายอย่างมวยอย่างเงี้ยผมชอบความสามารถของเขาในการไต่รุ่นและต่อยมวยและรำมวยเนี่ยผมว่าโอเคเป็นเป็นการนำเสนอที่สิ่งที่ดีมากแต่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เป็น บีบอยเป็นอะไรมันคือมันไม่ balance กันว่ามันคืออะไรอ่ะคือมันมันไม่โดดเหมือนกับว่าต่างคนต่างโชว์ความสามารถกันเองตรงนี้เสียดายว่าถ้ามวยก็โชว์มวยอย่างเดียวและอีกคนหนึ่งมีความสามารถแล้วต่อยกันบนบนลวดอ่ะให้สองคนแล้วต่อยกันบนลวดรำมวยกันบนมันจะดีมันจะดีมากกว่าในการเสนออย่างนี้เสียดายตรงนี้แต่บางบางบางทีมออกมาร้องเพลงแต่ไม่ก็ไม่ไม่ได้ คืออะไรไม่ได้นำเสนอในสิ่งที่ที่กศนให้โจทย์ไปมันกลายเป็นเหมือนกับว่าอยากจะอยากจะนำอย่างอุบลราชธานีอย่างเงี้ยนะฮะ
จินตเวลาอะไรที่มันเป็นเงาอ่ะ
เป็นเงาผมว่าโอเคนะฮะ อันนี้ผมผมให้เลยว่าผมดูแล้วน้ำตาซึมอ่ะ นะครับจากการที่ที่ ชีวิตของคนเราจากการที่แบบดื้อรั้นไม่ฟังพ่อแม่เกเรแต่เขายังสามารถ ที่จะเรียนจนทั้งจบเมื่อจบแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสายไปเขาก็ ไปไหว้พ่อแม่ที่เสียไปที่เขาเขารู้สึกว่าเขาตอนที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาน่าจะเชื่อฟังพ่อแม่อันเนี้ยผมผมว่าถือว่าโอเคเลยเรื่องเรื่องเงาเรื่องอะไรเนี่ยได้ได้แล้วก็ลุงลุงที่ปล่อยเป่าใบเป่าใบไม้นะ แต่นิดเดียวเองลุงขาดไปนิดเดียวคือ ถ้าลุงสอนลูกศิษย์ทั้งหมดเนี่ย แล้วให้ลูกศิษย์เนี่ยขึ้นมาแล้วไม่ต้องลุงไม่ต้องเป่าให้ลูกศิษย์เป่าให้เหมือนลุงโอ้โหเพราะว่ามันจะอะไรพิเศษมากเมื่อการได้เรียนรู้เนี่ยมันต้องมีการ พัฒนาแล้วมีการได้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 ทำจริง
จังหวัดเชียงใหม่ในวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม ในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย สทท และสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาสามตัวแทนสุดยอดของกศนภาคเหนือ รอลุ้นกันครับ
ใช่ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะผู้ที่ร่วมสามารถ ติดตามผลประกาศรางวัลนะคะ Popular Vote และ Lucky Draw นะคะ ได้ที่ Facebook ยอดของก
นี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่ง สิบสี่ พฤษภาคม
ใช่ค่ะที่
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นตัวแทนของจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเอ่อ เอ็น เอฟ สี่ ค่ะ แบบแบบกศนต่อชีวิตค่ะ ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราก็ฝึกซ้อมกันหนักมากค่ะ ก็ต้องซ้อมเต็มที่อะค่ะ เพื่อจะเอาชนะให้ได้ค่ะ ก็เตรียมตัวไว้เลยค่ะ กศนของหนองบัวหนองบัวลำพูจะเอาชนะพวกคุณให้ได้ค่ะ
ก็สมกับที่เราซ้อมกันมาอย่างหนักนะครับ รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ทุกคนทำเต็มที่ครับ และจะพยายามต่อไปอีกครับ ในรอบหน้าพวกเราคิดว่าจะพัฒนาประกอบฉากให้มากกว่านี้ แล้วก็เน้น เทคนิคต่างๆของครูที่จะสอนและก็เสริมเข้าไปอีกทีหนึ่งครับผม ก็รู้สึกว่าทุกภาคก็รู้สึกว่าเป็นสุดยอดกศน พวกผมก็จะทำให้ดีที่สุด และจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากจังหวัดยโสธรนะคะ ทีมงานแสดงการแสดงคือแสงสว่างแห่งชีวิตค่ะ ก็ต้องซ้อมเยอะๆค่ะ แล้วก็เก็บตัวเก็บแรงด้วยค่ะ ก็ยังไม่วางแผนค่ะ ยังไม่คิดค่ะ แต่ว่าก็คร่าวๆไว้แล้วค่ะ
ป้ายฟงป้ายไฟนะครับ